สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง Mousyrecap กันอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็จะมีคลิปของเชอเอม ซึ่งได้คุย Live Talk กับบอสณวัฒน์ แล้วก็เชอเอมเนี่ย เอ่อ จะถามเจาะลึกบอสว่า จะรับเชอเอมได้ไหม ถ้าเชอเอมเนี่ยจะช่วยบอสในทุกเรื่องเลย แต่ว่ายกเว้นเรื่อง entertain งั้นเราไปฟังบอสตอบคำถามเชอเอมกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
บอสเป็นเบ้าหลอมให้หยดน้ำอย่างเอมอีกสักหยดได้ไหม เพราะเอมเชื่อว่าทุกคนพูดหมดว่าต่อยอดได้ แต่อันนี้ไม่ได้ขิงนะคะ ผลงานเชิงประจักษ์หนูอะนั่งอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดหกคน หนูเยอะที่สุด คนทั้งคนทั้งประเทศรู้จักเอม อาจจะดราม่าบ้างสามล้านสามแสน mention Twitter ทั้งที่ตอนนั้นไม่ได้เป็นใครเลย แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเราก็อยู่ในคนหลากหลายกลุ่ม เพียงแค่ว่าถ้าบอสบอกว่าหนูขาดจังหวะเกิดหรือว่าเกิดเฉพาะอะค่ะ เวทีแกรนเนี่ย พร้อมจะรับหนูเข้าไปปั้นไหมเพราะหลายคนบอกนะว่า
เออ
skill สมองมันฝึกไม่ได้ แต่ร้องเล่นเต้นรำฝึกได้
เรื่องเรื่องเรื่องรับได้หรือรับไม่ได้ ตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะรับได้ หรืออาจจะรับไม่ได้ นั่นไม่ได้หมายความว่าบอกว่าจะรับไม่ได้เลย หรือรับแน่ๆ possible เป็นทั้งสองแบบ แต่สิ่งที่กำลังบอกก็คือว่าชีวิตคนเนี่ย มันทุกคนมันจะ real ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ มันต้องมี real แล้วก็ผสมเส้นเรื่อง เขาถึงบอกคนเราจะประสบความสำเร็จมันต้องมีเส้นเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี้ยสิ่งที่เชเอมอาจจะยังขาด ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ ใช้คำหยาบนิดนึงได้ไหม
หยาบมากก็ได้ค่ะจะได้เข้าใจง่าย
คือความดัดจริต
อืมลุงช่ำนี่มันไม่พอใช่ไหมคะบอส
<laughs> ไม่ใช่นะความดัดจริตอย่างเช่น หรือสั้นๆใครเรียกว่าจริตอ่ะเขาเอาดัดออก ยังไม่มีจริตในบางจุดที่เป็นจริตที่ครีเอทีฟและก็จินตนาการ อันนี้มันเป็นเหมือนงาน art อ่ามันไม่ใช่งานอ่ามันไม่ใช่งานอ่า politics อืมมันเหมือนงานงาน art เช่น คนที่แบบอย่างเงี้ยมันจะคิดขึ้นมา มันจะคิดทำมีมเอง เอามาตัดต่อเอง ทำคิกขุทำน่ารัก ทำยกสัญลักษณ์ ต้องคิดขึ้นมาเพื่อให้คนยกตาม ต้องคิดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนรู้สึกว่าทำตามในสิ่งเหล่านี้ แล้วมันจะเป็นไวรัล อันนี้คือ part ของ commercial อย่างเช่น พี พี กับบิวกินอย่างเงี้ยเขาแค่ทำอะไรบางอย่างแค่ท่าเต้นเขาแค่ไม่กี่อันน่ะเขาทำได้ แล้วก็กลายเป็น power เพราะฉะนั้นอยากให้เชมอย่าไปคิดว่า power จะเกิดจาก ที่เจมพูดก็คือว่า commercial มีคนนั้นแล้ว สมมติมีอิงฟ้าขอให้เป็นแบบเนี้ย ซึ่งจะเป็นชื่อเสียงด้านอื่น คนหนึ่งคน ควรจะมีอวัยวะครบตัว เวลาที่เราทำอะไร เวลานี้เราอาจจะใช้ขา ถามว่าขาสำคัญสุดไหมสำคัญ สำคัญที่สุดเลยขา โอเค คนนี้บอกว่าถ้าหยิบแบบไปใช้คนนู้นก็ได้ คนนู้นได้มีมือหยิบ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 แต่ฉันน่ะมีขาฉันอยากจะเดินให้โอเคไหม แต่ว่าโอเค ความถนัดคือขา อีกคนนึงความถนัดคือมือไม้ พุ่งพล่านมากหยิบได้หมด แต่ถ้าถามว่าถ้ามันไม่มีมันได้ไหมมันได้ แต่ถ้ามันมีในตัวคนคนเดียวมันจะ perfect คนต้องมีขามันต้องมีมือ คนมีมือมันต้องมีหู มีหูมันต้องมีตา ถ้าฉันจะมองอย่างเดียว แล้วคอยจูงเธอ แต่เธอเป็นคนหูตึง มันก็ทำให้เราช้า แต่ถ้าเธอสามารถลืมตาอ้าปากได้ยินทุกอย่าง ขาเดินมือหยิบ เธอก็จะเดินเร็ว ความสำเร็จในทุกเรื่องมันก็จะเร็วขึ้น การเมืองมันก็จะสำเร็จง่ายขึ้น
สรุปก็คือขาด social skill กับ entertainment skill นะคะ
Social skill เนี่ยยังไม่ถือว่าขาดแล้วนะ เริ่มมามีด้อมเท่าไหร่
เออตอนนี้น่าจะประมาณหมื่นคนค่ะ แล้วก็มีด้อมอินเตอร์สองร้อยคนด้อมคู่พันกว่าคนค่ะ
คือต้องใช้ entertain คนเหล่านี้ทำให้มันแตกหน่อออกผลนะฮะ แล้วก็ entertainment เนี่ย พี่ว่า entertainment นะจริงๆมีแต่ใช้ไม่เป็น อย่าปฏิเสธว่าไม่มี เพราะเป็นคนที่แต่ง
คอสเพย์ค่ะ
อะไรนะ คอสเพลย์คนที่แต่งคอสเพลย์ได้คือมีความ entertain
ก็ว่าจะเปิด OnlyFans อยู่เหมือนกันค่ะบอส
เออไม่มันเนี่ยมันนอกเขตละ <laughs> มัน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 มี entertain อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่เข้าใจตัวเองว่า entertain คนคืออะไรนะฮะเมื่อคนมีความเป็น entertain แต่ยังไม่รู้สึกตัวก็แค่ไปค่อยๆนั่งให้รู้สึกตัว เวลาขายของแรก ๆ ที่ไม่มีคนดู แล้วมีคนดูคือ entertain นะ มีบางวันที่บ้าเลือดมากก็ขายดี
ค่ะ
นะฮะนั่นน่ะนั่นแหละคือ entertain จริง ๆ มีนะ แต่จัดหมวดหมู่พัฒนามันไม่เป็นเท่านั้นเอง ต้องไปทำมา เออ ต้องเอาให้ด้อมเต็มหกด้อมเจ็ดด้อมแล้วทำไมทุกด้อมต้องหลงฉัน แสดงว่าเรามี entertain มันจะตอบโจทย์ แล้วพอด้อมเยอะปั๊บ เอาสินค้าก็เข้า เพราะว่ากำแพงดีนะกำแพงดี ชนเท่าไหร่ก็ต่อชนเท่าไหร่ก็ไปกำแพงดี มันก็ไปต่อของมัน มันผลักกันเป็นระยะ อืม เพราะฉะนั้นมีแต่บ้านแต่ไม่มีกำแพง มันก็อันตราย อันนี้เรื่องจริง
ก็เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังคำตอบจากบอส ส่วนตัวแอดมีความรู้สึกว่าบอสสอนได้ดีมากนะคะ เพราะว่า บอสอยากได้นางงามที่แบบครบทุกอย่างมากกว่าที่จะแบบว่า ได้แค่แบบแนวแนวทางเดียว ซึ่ง มันจะขายงานได้ยาก ซึ่งมีมีความรู้สึกว่ามีแนวโน้มว่า เอ่อ คนที่จะชนะในครั้งเนี้ย ที่จะได้มงเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ เอ่อมีด้อมที่แข็งแรงแล้วก็สปอนเซอร์รัก แล้วก็สปอนเซอร์แบบว่าอยากจะ ป้อนงาน แล้วก็มีกระแสที่ดี ซึ่งเราก็มารอลุ้นกันดีกว่าว่า เชอเอมจะไปถึงมงไหม งั้นอย่าลืมแวะมาคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนี้บ้างนะคะ แอดก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย คิดยังไงกันบ้าง งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย